และตอนนี้ขออนุญาตถ่ายเก็บวิดีโอนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหว สัญจรโครงการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วขอเสียงปรบมือค่ะ
แก่นท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้
ของการแข่งขันเชื่อมโลกการค้าของประเทศไทย แล้วก็ขับเคลื่อนโครงการประชุมเมืองไทย
จะแบ่งโควต้าเป็นภาคๆแล้ว แต่ทราบจากทางท่านผอ.ว่ามันก็เหมือนแล้วก็มีความพร้อมทั้ง โรงแรมสถานที่พักร้านอาหาร
จะให้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการจัดประชุมเมืองไทยนะคะ ทั่วภูมิภาคเศรษฐกิจของบ้านเราต่อไปนะคะ โดยในปีนี้เนี่ยเราส่งเสริมให้ทุกคนแนวเวนูนะคะ เพิ่มเติมมากขึ้น นะคะ โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการจัด outing ต่างๆนะคะ รวมถึงอยากจะ เอ่อ
เป็นผู้นำทางภาคอีสานของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แพลตฟอร์มที่ให้ เข้าไปใช้โครงการนี้ได้ง่ายขึ้น ก็อยากจะเชิญชวน
ต่างของการ ป้องกันโควิด หรือมาตรฐานต่างๆ มาใช้คำว่า possible ขอนแก่น
เดียวกันรวมมือแล้วก็ช่วยเหลือกัน ก็อันนั้นเป็นช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ปีปีนี้ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเชื่อมโยงผู้ประกอบการเกี่ยวกับชมรมย่อยๆนะครับ ชมรมตั้งใจฟังมาก ท่านบอกว่าเรื่องของประชุมสัมมนาเนี่ยเป็นการ ยกระดับ
ขอขอบคุณทางทีเส็บค่ะที่ให้โอกาสจังหวัดขอนแก่นเรา แล้วก็ขอให้พี่น้องผู้ประกอบ
การประชุมสัมมนาคือถ้ากลุ่มธุรกิจบริการประเภทนี้ดีเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จ้างงาน
ชุมชนหรือว่าในส่วนของสถานประกอบการ ได้อย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องขอ
ทุกทุกธุรกิจทุกๆอุตสาหกรรมก็มองในมุมนี้นะครับว่า
บุคคลจะจดทะเบียนในประเทศไทยเท่านั้น ให้เฉพาะสงวนสิทธิ์ของไทยเหมือนโครงการ ค่ะ ไลน์มี call center ด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ